สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะจ้ามื้อนี้แมว มาเที่ยว สวนสาธารณะเนาะจ้ะอยู่เบอร์ลินเนาะ เนี่ยข้างหลัง เห็นป่ะจ้ะ
Super easy.
เนี่ย
And we thought, oh, like.
จ้ะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งข้างในนะจ๊ะว่ามีหยังเนาะ ไปโอเค เขา มีช้อยให้เลือกพร้อมสิไปทางใด ตอนนี้แมวอยู่สวนสาธารณะอยู่เบอร์ลินนะจ๊ะ อีหยังดอกซื้อเพนออกยากยาก Treptower Park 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 ออกยากยากเนาะก็บอกบ่ถูก บ่ค่อยมีคนนะจ๊ะนี่ มื้อนี้บ่มีแดดเลย Darling is wie ist das? Bitte heute?
Ist kalt.
15 องศานะจ๊ะมื้อนี้ เดี๋ยวยางผ้ายางขึ้นสะพาน คนบ่หลายจ้ะ
So here, this is
อันนี้
the Biergarten.
อ๋อ โอเค อันนี้ย่างลงมาจากสะพานมาจากแมวขึ้นสะพานมากิน แล้วบอกว่าข้างในเป็นคล้ายๆว่าร้านเบียร์นะจ๊ะเป็นอันนี้เป็นร้านเบียร์แต่ว่า ตอนนี้เขาบ่ให้เปิดนะจ๊ะตั้งแต่โควิด บ่มีแดดเลยจ้ะมื้อนี้ โอ้ the boat
Mhm.
เรือ มีเรือพร้อมนะจ๊ะ เห็นมาจ้ะเนี่ยมันเปลี่ยนสีเนี่ย ต้นไม้ เปลี่ยนสี หน้าอิหยังก็ ฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะก็สิเข้าไอ้หน้าหนาวเนาะบัดนี้ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็สิร่วงเนาะ รอบๆนี่ก็สิเป็น แม่น้ำ เป็นคลองเป็นเขื่อนหยัง เป็นแม่น้ำมีเรือเขาเจ้านั่งเรือพร้อมเลยจ้ะ นี่อุ้ยสวยเนี่ย ต้นไม้เป็นสี นี่ นี่ นั่นนะจ้ะ รถ เยี่ยมโปแด อ๋อโอเค <laughs>
They make this here in the summertime.
Yes, look
The people here can go swimming everything in the summertime.
nice. Here. Wow. สวยจ้ะ สวยสวย เสียที่แต่ว่าไม่แดดนะจ๊ะ แต่นี่บ่ อันนี้แม่ยังลงมาแม่ว่าจากฟังนนเนาะเดี๋ยวแสเบิ่ง เมื่อกี้แม่ว่าจากฟังคุณ ข้างหลังนั่นเนาะจ้ะ ย่างเขาก็ย่างขามสะพานมา ก็ได้สิมาย่างอีกวงอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยว นี่นะจ๊ะ นู่นแล้วจะสะพานที่เฮาลงมาเมื่อกี้นะ เจ้า มาย่างเล่นกันนะจ๊ะแล้วก็ ปั่นจักรยานก็มีนะจ๊ะแล้วก็มาออกกำลังกายเนาะ ใบไม้ สีเหลือง ผู้บ่าวยางอยู่ข้างๆ ผู้บ่าวยางอยู่ข้างๆ เดี๋ยวแม่ใส่เบิ่งข้างหลัง นะจ๊ะเมื่อกี้แม่มาแต่ฟังหนนเนาะนะ มาแต่ฟังหนนแล้วก็ย่างข้ามสะพานตรงนี้มานะจ๊ะ นี่ตรงนี้มาแล้วก็มาฟังนี้เนาะ เขาเจ้าปั่นจักรยานกันนะ ย่างเล่นกันนี่ อันนี้สวยๆจ้ะเดี๋ยวเบิ่ง เห็นปะจ้ะใบไม้เปลี่ยนสีสวย นี่ๆนะ ไป สวยต้นไม้จะต้นใหญ่ๆ โอ้ยมีหอดสีอันนั้นไหมสีนั้นเป็นจัดนะ สีออกสีม่วงๆไหมจ้ะเนี่ยนี่สวย สวยสวยมีหลายสี You can walk, darling. Don't worry. Yeah, I think can see you on this. Okay. It's nice. โอ้ย ไม่กับสีแต่สีเหลืองใบใหม่กับสีเปลี่ยนสีหลายกว่านี้นะจากเห็นแต่สีงาม ย่างเอาไปตรงนี้หน่อยหนึ่ง แต่นี่ไอ้วันสี สิพาไปเบิ่งต้นใหม่มันเปลี่ยนสีหนูมักงาม นะจ๊ะนู้นสีเหลืองๆเห็นว่าจ๊ะนู้น สีเหลือง สวย Darling is a flower. Okay.
Yeah, this is a change color too.
Oh yeah.
อ๋อน้องนี่นะจ๊ะต้นไม้ต้นนี้เนี่ย มันเปลี่ยนได้จ้ะตะกี้กะ Is before a green, yeah.
No, this is red,
ฮะ
but now darker.
อ๋อตะกี้สีแดง มันก็กลายเป็นไอ้สีไอ้ออกดำๆออกยังไงล่ะ สีมืดๆนะจ๊ะตะกี้มันเป็นสีแดงว่าสั่นนู่น is light over there red.
Mm-hmm.
อ๋อโอเคเดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะมันสวยดี ว้าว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 นี่นะจ๊ะไม่ Darling, do you know this the name? นี่นะจ๊ะดอกหยังวุเราอยู่อันสวยอยู่แล้วก็โบจักสวยนะจ๊ะสวยสวยนี่The name ฮะว้าว <laughs> สวยอันนี้สีสวยจ้ะเบิ้ง is the same but different color, yeah. Is โอ้สีนี่สวยนะจ๊ะสวยสวยเนี่ยอันนี้สีชมพูอันนี้สีขาวก็มีอีกสีขาวแบบหนึ่งนะจ๊ะนี่ชมพูเนาะชมพูเข้มชมพูจางเออเขาเอิ่นสีหยังดอกสีนี่จ้ะฟังหน่อยเนาะเนี่ยไปเบิ่งใกล้ๆแถวนี้จะเป็นดอกไม้โอ้ไม่ดอกอีหยังนี่ดะเห็นดอกอันนี้ป่ะจ้าสวย That is a beautiful สวยจ้าสวยสวยดอกใหญ่พร้อม Hey, you look this one.
Dahlia.
Huh?
Dahlia.
Dahlia.
Oh.
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวได้จ้ะนี่ สวย ดอกบักย่างไงเลย โอ้นู่นนู่นนู่น นู่นนะจ้ะ สวยสวย ติวครับ ยัง ยังดอกตูมมันไว้จ้ะตาฮักตาฮัก นี่ดอก แบบกำลังจะบานเนาะนี่ สวย ดอกง่ายพร้อม นี่ไงแคน เบื้องต้นใหม่ต้นนี้จ้ะสวยเนี่ย สีแดงๆ สวย โอ้โอ้เด
Are you sure then?
เย่บัดอะไร ดอกไม้ไม่จ้ะสวย แล้วว่าคือไทยแต่ดอกไม้เดียวสัน มักเนาะ นี่นะจ๊ะ นู่นข้างในนู่นก็แม่น มันก็จะ ถือว่าใหญ่ด้วยจ้ะเนี่ยใหญ่อยู่ สวยๆดอกไม้ไหมมาละมัก What is it? <laughs> ปะ Go down เลย ไม่หลายจ้ะไม่ดอกไม้ เยอะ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  ดอกไม้ทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ แต่ว่าทางนี้บ่ค่อยแจ้งเนาะต้องเบิ่ง โอเค ยังต่อ
Not too far.
โอเค นี่จ่าใบใหม่ไหม นี่สีเหลืองเหลืองแล้วมันก็สิเป็นนี่เหลืองเนาะนี่แบบนี้แล้วมันก็จะกลายเป็น ดำออกดำๆแบบนี้แล้วมันก็จะหล่นนะจ๊ะนี่ สวย มันเขาเจ้ามีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมาจ้ะเนี่ย มันคือไอ้บ้านเฮาเนาะนี่ บ้านเฮามันต้นไม่บ่หลายเลยแถวนี้เขาเจ้ามีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มันเขาเจ้า เป็นเรือ is a for is like restaurant.
Yeah, you can make the boat here.
อ๋อ โอเค อันนี้ย่างมาสุดแล้วนะจ๊ะเนี่ย นี่เป็นร้าน ไอ้ ซุ้มคล้ายๆ เบียร์นะจ๊ะ คล้ายๆเป็นร้านเบียร์ มีของกินพร้อม มันบ่ค่อยมีคนนะจ๊ะนี่ เขาเจ้าขายของกินแล้วก็เครื่องดื่มนะจ๊ะนี่ แล้วเขาเจ้าก็จะมีหม้องนั่งให้นั่งเนาะนี่ เป็นหม้องนั่งนะจ๊ะนี่ แต่เดี๋ยวนี้มันไอ้ โควิดนะจ๊ะเขาเจ้าบ่เปิด ก็บ่ค่อย มีคนแล้วล่ะเขาเจ้าบ่เปิดเขาเจ้าปิดกันหลายนะจ๊ะนี่ ปิด นี่สิเบิ่งต้นไม้ นี่ต้นนี้ สีเหลือง สวยจ้ะ กะสีมาถึงนี่นะจ๊ะเนาะ
You want to go into the bridge, there is something to make photo, but I don't know if you want this block.
โอ้บ่ค่อยเห็นมันอันนี้เด้อถ่ายนั่น มันไอ้มืดเนาะเดี๋ยว เห็นบ่จ้ะข้างหลัง ข้างหลังแม่เป็นต้นไม้ กำลังเปลี่ยนสี มันบ่ค่อยเห็นอาจารย์ว่ามีแดดเนาะ เป็นแบบนี้ เห็นบ่จ้ะ สวย เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้วนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวพ่อก็สิย่างออกเนาะบัดเนาะ จ้ะเดี๋ยวแม่สิย่างกลับแล้ว นะตอนนี้ go back อันนี้เดี๋ยวแมวยังกลับมาแล้วจ้ะยังกลับมาอีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะจ้ะดอกกุหลาบ มีหลายสีสีชมพู สีขาวก็มีนะจ๊ะ ต้นดอกกุหลาบเลยจ้ะเนี่ย ข้างหลังนี่ก็จะเป็นน้ำพุเนาะ นี่ นะจ๊ะไป โอ้เป็นน้ำพุนะจ๊ะ มื้อนี้แมวก็สิไอ้จบวิดีโอด้วยอยู่ไอ้วิวบรรยากาศอยู่ตรงนี้เนาะค่ะนะจ๊ะเป็นน้ำพุ อยู่ในสวนสาธารณะอยู่เบอร์ลินนะจ๊ะแต่ว่าแม่ จำชื่อบ่ได้ชื่อเว้ายากนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะมื้อนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้า